สวัสดีค่ะ อุ๊ย มื้อนี้ใส่ชุดนอน มาค่ะ มื้อนี้เราได้กุ้งแช่น้ำปลา อุ๊ย น้ำลายแตก นี่ที่เด็ดเลย กุ้ง กุ้งลายเสือ อุ๊ย ตัวใหญ่เท่าแขน บ่ต้องรอช้าดอก เราจัดการกันโลด อุ๊ย แต่ว่าขออภัยกินกุ้งบ่ได้ เออ กินหัวกุ้งบ่ได้ อุ๊ย มันแหม เสียดายแท้ กินมันบ่ได้ โอ๊ย เสียดายเนาะ <laughs> กินมันบ่ได้ เสร็จแมว เอาให้แมว เอาให้แมวกิน นี่นะคะพี่น้อง เกิดมาเพิ่งสิได้กิน เพิ่งสิเคยกินกุ้งลายเสือกุ้งใหญ่นี่ บ่ได้ตั๋วเดะนี่ เว้าเรื่องจริง หักมันมันออกกัน เรากินมันบ่ได้ แพ้มันกุ้ง แพ้มันกุ้งแต่ว่ากินโตได้อยู่ แพ้หัวกุ้ง แต่กินโตได้ โอ๊ย มื้อนี้ไปตลาดสุวรรณมา ไปตลาดสด อืม ตัวใหญ่มากเลย เราต้องเอาขี้มันออกก่อนนี่ โอ้ย อืม ไข่มันเหรอ อืม อืม เอ้ย มันมีขี้ด้วยเหรอ บ่ได้เอา อั่น เส้นดำมันออก มา มากินโลด ตุ้ยคำใหญ่ๆนี่ อื้อหือ โอ๊ย มือสั่น <coughs> อืม แซ่บ ปื๊ดเต็มปากเต็มคำแท้ อืม ตัวใหญ่ อืม แซ่บ เดี๋ยวเรามากินกุ้งแช่น้ำปลาก่อน ปลาน้ำจิ้มเฮ็ดเองแซ่บคัก แซ่บ แซ่บปาก อันนี้ก็ตัวใหญ่คือกันเด้อจ้า กุ้งแช่น้ำปลา อืม สดมากมื้อนี้ไปซื้ออะ ลอยสวนสนามกันอยู่ อืม เอาสองตัวไปโลด อืม เผ็ด เนื้อหวานกรอบขนาด อืม เผ็ด เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บ่ไหวเผ็ดแรง ขอบคุณค่ะที่รับชม บ๊ายบาย